สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาชมทุ่งนาครับ ของญาติๆกัน สงสัยอยู่เหมือนกันครับว่าพันธุ์ข้าวที่ปลูกเนี่ย พันธุ์อะไร ก็ได้ความว่าเป็นข้าวหอมมะลิ แต่ชื่อสายพันธุ์จริงๆอาไม่ทราบครับ รู้แต่ว่าเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็เกิดความสงสัยครับ ว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยจริงๆแล้วมันมีกี่ กี่ชื่อกันแน่นะครับ ผมก็ด้วยความอยากรู้ ก็ไปสืบเสาะหามาครับว่าข้าวหอมมะลิจริงๆแล้วนี่มันชื่ออะไรกันแน่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าใครรู้แล้วทราบแล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ทราบหรือสงสัยเหมือนผม ไปฟังกันครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องกันซะส่วนใหม่ส่วนใหญ่นะครับ เป็นช่วงเข้าสู่เดือนที่สามนะครับ ประมาณเดือนที่สามแล้ว ก็เป็นช่วงที่เขาเตรียมตัวจะออกรวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าข้าวหอมมะลิ ชื่อสายพันธุ์จริงๆของเขาเนี่ยคือพันธุ์อะไรกันแน่นะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยทางวิชาการผมจะไม่ได้ลงลึกลงไปนะครับ ก็เอาคร่าวๆนะครับว่าเรื่องของข้าวหอมมะลิเนี่ยชื่อจริงๆของเขาที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นข้าวที่ส่งออกด้วยมีชื่อเสียงของเรานะครับคือ Jasmine Rice เนี่ยก็คือชื่อสายพันธุ์เขาจริงๆก็คือข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยข้าวพันธุ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อตอนประมาณสัก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่านะครับ ทางกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรเนี่ยได้ทำการคัดเลือกสายพันธุ์นะครับจากหลายๆที่นะครับ แล้วก็ไปทดลองปลูกนะครับ แล้วก็ได้สายพันธุ์มาสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยนะครับเป็นข้าวขาวดอกมะลินะครับ หลายๆจังหวัดนะครับ แล้วก็เอามาทดลองปลูกทำไมถึงเป็นหนึ่งศูนย์ห้าล่ะครับ เกิดจากการเอามาทดลองปลูกเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นแถวครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแถวนะครับ ปริมาณของข้าวที่ได้มากที่สุด ดีที่สุดคุณภาพดีที่สุดก็คือแถวที่หนึ่งศูนย์ห้าก็เลยกลายเป็นที่มาคือชื่อข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าระยะเวลาในการในการปลูกเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ก็ประมาณ สี่ เดือน นะฮะ สี่ เดือน ก็เป็นข้าวขาวดอกมะลิ แล้วก็ พื้นที่ที่ ปลูกได้ดีที่สุดเนี่ยของข้าวพันธุ์นี้เนี่ย แต่ก่อนนั้นจะอยู่ที่ทุ่งกุลาร้องไห้ นะครับ ซึ่ง ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยสภาพดินเขาเนี่ยเป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทราย แล้วก็ ค่า พี เอช เนี่ย มากกว่า หกจุดห้า ซึ่งเป็นเป็นค่า พี เอช ที่ ข้าวขาวดอกมะลิเนี่ยชอบ ชอบมากนะครับ หกจุดห้า ถึง เจ็ด ก็คือค่อนข้างจะเค็ม นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับเค็มมาก ไอ้นี่คือคุณสมบัติของข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ทำให้ ปลูกได้ดีคุณภาพดี ในภาคอีสานที่เป็นดินทรายก็ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวข้าวพันธุ์นี้เนี่ย ข้าวพันธุ์นี้เนี่ย มันไม่ได้ปลูกได้กับทุกที่ทุกจังหวัด นะครับในประเทศไทย มันก็เลยเป็นที่มาของการปลูกในภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างจะได้ผลดีนะครับ ผลผลิตเนี่ย ก็ได้ประมาณสามร้อย สามร้อยหก สาม สามร้อยหก สามร้อยเจ็ด กิโลกรัม นะครับต่อไร่ นะครับ เสร็จแล้วนี่คือคุณสมบัติของข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า แล้ว สายพันธุ์อื่นล่ะ ที่เป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกัน มีอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับก็คือข้าวหอมมะลิกขสิบห้า ข้าวหอมมะลิกขสิบห้าเนี่ย เกิดจาก การเอาข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยแหละครับ มาวิจัยแล้วพัฒนาต่อนะครับเพื่อต้องการให้ได้ผลผลิต มากกว่าข้าวขาวดอกมะลิ นะครับ แล้วก็ ปลูกง่ายขึ้นนะครับ สามารถปลูกได้ในพื้นที่อื่นๆได้ด้วย ก็เลยเกิดการวิจัยและพัฒนาต่อยอดจากข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ในปี สองพันห้าร้อย ประมาณ ยี่สิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ได้พัฒนาสายพันธุ์นี้ขึ้นมาเพื่อให้ทนต่อ สภาพภูมิอากาศและดินฟ้า สภาพดินต่างๆ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับกับ ข้าว ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ นี่คือที่มาที่ไปของ ข้าวหอมมะลิ นะครับที่หลายคน สงสัยกันนะครับว่าข้าวหอมมะลิ ทำไมมัน ขนาดไม่เท่ากัน ความหอมก็ไม่เท่าก็ไม่เหมือนกัน นะปริมาณการปลูก ก็แตกต่างกัน ซึ่งหลายคนแม้กระทั่งเกษตรกรเองหลายคนก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ประสบมากับตัวเองว่า ทำไมเกษตรกรชาวนาเนี่ย บางคนไม่รู้ว่าข้าวพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่ที่ตัวเองปลูกนั้นน่ะ มีชื่อสายพันธุ์ที่เป็นทางการชื่อว่าอะไร ก็ไม่ทราบกัน ซึ่งผมก็สงสัยมาหลายปีแล้ว นะครับ ช่วงนี้ปีนี้แหละที่ได้ความกระจ่าง นี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของข้าวขาว ดอกมะลิ กับข้าวหอมมะลิ ซึ่งแตกต่างกันนะครับ ข้าว ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจะเป็นข้าวหอมมะลิจัสมินไรซ์ที่ ปลูก ได้ดีในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ สุรินทร์ บุรีรัมย์ศรีสะเกษบางพื้นที่นะครับ และเป็นข้าวที่ส่งออกนะครับที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย กับข้าวหอมมะลิกขสิบห้านะครับ อันนี้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า มีการพัฒนาสายพันธุ์ ต่อยอดมาจาก ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าข้อดีของกขสิบห้าก็คือ ได้ปริมาณต่อไร่เนี่ยมากกว่าข้าว ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาที่ทำการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา จึงเป็นข้อสังเกตนะครับว่าข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ปลูกในภาคกลางไม่ค่อยดี ภาคเหนือก็ไม่ค่อยดี เห็นไหมครับ ถ้ามันดี คงปลูกก็ได้ทั่วประเทศ ใช่ไหมครับ นี่คือข้อแตกต่าง ของข้าว ขาวดอกมะลิ กับข้าวหอมมะลิกขสิบห้า เป็นไงบ้างครับ พอจะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกัน เป็นกำลังใจให้กันครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆในคลิปถัดๆไป ขอบคุณแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ